แฟนคลับต่างฮือฮา เมื่อพี่หนุ่มโรงงานแคบหมู มือขวาคู่ใจของบอสบิ๊กโพสต์คลิปโมเมนต์สุดเขินระหว่างผู้ใหญ่บ้านบิ๊กและน้องเบสคำสิงห์ลงใน Facebook พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจแฟนคลับว่าเขินนะครับบอส and น้องเบสหุยหุยเพียงประโยคเดียวก็พอจะจุดกระแสให้แฟนๆ เข้ามาแสดงความเห็นกันสนั่น คลิปดังกล่าว เป็นช่วงที่พิธีกรตั้งคำถามถึง สเปคในดวงใจของแต่ละคน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคำถามแนวนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการสร้างสีสันในรายการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็น โมเมนต์บังเอิญที่ตรงเป๊ะ จนทำเอาคนดูอดฟินไม่ได้ ฝั่งเบสคำสิงห์ตอบว่า เธอชอบผู้ชายใส่ถุงเท้าสีกรม กางเกงสีครีม เสื้อสีขาว มีเหลือบๆเพชรหน่อย ภาพตรงหน้าคือ ผู้ใหญ่บ้านบิ๊ก ที่วันนั้นดันแต่งตัวมาแบบเดียวกันเป๊ะทุกจุด ทั้งเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด และถุงเท้าผ้าใบสีกรมเสื้อขาว ขณะที่บอสบิ๊กเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า ตอบสเปคสาวในฝันว่า ผู้หญิงที่มีอะไรติดผมเยอะๆ พูดจาน่ารักและใส่กระโปรงสีขาว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ตรงกับเบสคำสิงห์ที่วันนั้นมาพร้อมลุคสาวหวาน กระโปรงขาวพลิ้ว และเครื่องประดับผมที่ดูโดดเด่น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ แต่โมเมนต์นี้มันคือเคมีตรงกันอย่างเหลือเชื่อ จนพิธีกรและทีมงานถึงกับยิ้มขำกันทั้งเวที ส่วนแฟนคลับที่ได้ดูผ่านคลิปก็พากันจิกหมอนแทบไม่ทัน หลังคลิปถูกแชร์ออกไป เสียงแฟนคลับก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์เรียงรายเต็มฟีดตัวอย่างเช่น ทำไมแม่ดูแล้วเขินนะลูก เปิดโตได้แล้วครับ เมื่อยลุ้นแล้ว ค่อยคือยิ้มคนเดียว เหมาะสมกันแหละบ่เฒ่าเกินไปเนาะ ดูแล้วตามุตามิ บางคอมเมนต์ก็ตรงไปตรงมา ถึงขั้นถามว่า น้องเขาเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม และก็มีคนเข้ามาตอบแทนแบบมั่นใจว่าใช่ค่ะ คอมเมนต์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงข้อความสั้นๆ แต่สะท้อนให้เห็นว่าแฟนคลับจำนวนมาก อินกับโมเมนต์ และอยากผลักให้ทั้งคู่เป็นคู่จริง ไปเลย หนึ่งในคำที่แฟนคลับพูดถึงมากที่สุดคือ มากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ใช่แฟน ซึ่งเป็นคำยอดฮิตของวัยรุ่นสมัยนี้ หมายถึงการที่สองคนมีใจให้กันชัด แต่ยังไม่กล้าเปิดสถานะออกมา หลายคนเชื่อว่าเบสคำสิงห์อาจกำลังรอให้ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเป็นฝ่ายขยับความสัมพันธ์อย่างจริงจัง บางคอมเมนต์ถึงกับแซวว่าเห็นหลายคลิปแล้วนะ เหมือนน้องเบสเขารอรอ ให้บอสมาขอขออยู่แน่นอน นั่นยิ่งทำให้แฟนๆ เชื่อว่า ตอนนี้ทั้งคู่คงอยู่ในช่วงเวลาพิเศษที่เกินกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ เหตุผลที่แฟนๆ พร้อมใจกันเชียร์ นอกจากเพราะโมเมนต์หวานๆ ในคลิปแล้ว ยังมาจากภาพลักษณ์ของทั้งคู่ที่ดูไปด้วยกันได้อย่างลงตัว บอสบิ๊กมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ ใจเย็น อบอุ่น มีความเป็นผู้นำ ดูแลทีมงานและคนรอบข้างได้ดี เบสคำสิงห์เป็นสาวมั่น ลูกสาวของนักมวยชื่อดัง สมรักคำสิงห์ที่เติบโตมาในวงการบันเทิง มีความสามารถรอบด้าน ทั้งร้อง เล่น YouTube ทำธุรกิจ แถมยังดูแลครอบครัวได้ไม่แพ้ใคร เมื่อทั้งสองมาบรรจบกัน ภาพที่ออกมาจึงไม่ใช่แค่คู่จิ้นในรายการ แต่เป็นคู่ที่มีพื้นฐานความเข้าใจและทัศนคติที่ใกล้เคียงกัน แฟนๆ จึงอดไม่ได้ที่จะอยากเห็นเขาทั้งคู่คบกันจริง ๆ ในวงการบันเทิงไทย เราเห็นมาแล้วหลายคู่ที่เริ่มจากคู่จิ้น ก่อนจะพัฒนากลายเป็นคู่จริง แฟนคลับเลย อดไม่ได้ที่จะคาดหวังว่าบอสบิ๊กเบสคำสิงห์อาจเดินเส้นทางเดียวกัน ไม่ต่างจากคู่รักดาราหลายคู่ที่เปิดตัวทีหลังแล้วประสบความสำเร็จ การที่แฟนๆ ยกให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นแห่งปี จึงไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่สะท้อนถึงความรู้สึกจริงของผู้ชมที่อินกับเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่ทั้งคู่ปรากฏตัวร่วมกัน ถ้ามองอย่างเป็นกลาง โมเมนต์สเปคตรงกัน อาจเป็นเพียงการเล่นที่ถูกจัดฉากเพื่อสร้างสีสัน แต่ถ้าไปดูพฤติกรรมในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้ เราจะเห็นได้ว่า ทั้งคู่มี การหยอกล้อที่เป็นธรรมชาติ และความใส่ใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มักโผล่มาให้เห็นอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟน ๆ เชื่อว่า ต่อให้คอนเทนต์จะเป็นแค่การแสดง แต่ความจริงใจที่แอบซ่อนอยู่ก็ปิดไม่มิด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับยิ่งอยากเชียร์ คลิปเดียว เขินกันทั้งประเทศ บอสบิ๊กเบสคำสิงห์กลายเป็นกระแสที่แฟน ๆ จับตามองอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นเพื่อคอนเทนต์ หรือกำลังจะกลายเป็นคู่จริงในอนาคต แต่ที่แน่ ๆ พวกเขาก็ได้มอบความสุข และรอยยิ้มให้ผู้ชมไปแล้วเต็ม ๆ เสียงเชียร์ล้นหลามขึ้นทุกวัน หลายคนถึงกับฝากข้อความตรงไปถึงบอสบิ๊กว่า เมื่อยลุ้นแล้วนะ บอส เปิดโตสักทีเถอะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามข่าวนี้ และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะเรื่องหัวใจบางทีก็เกินกว่าที่คอนเทนต์จะบอกได้ เจอกันคลิปหน้าครับผม
น้องเบสครับ ตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โสดค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านล่ะครับ
โสดมาก
แล้วสเปคของน้องเบสเป็นยังไงบ้างครับ
สเปคหนูเหรอคะ ก็ใส่ถุงเท้าสีกรมค่ะ กางเกงสีครีม เสื้อสีขาวค่ะ มีเหลื่อมๆเพชรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วสเปคของผู้ใหญ่บ้านล่ะครับ
ก็มีน่าจะมีอะไรติดผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องโอ้ยพูดจาน่ารักครับผมแล้วก็ใส่กระโปรงขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้โหดู แล้ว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 สุดท้ายนี้ทั้งสองคนนี้เป็นอะไรกันครับ
ก็เป็น